วันนี้เรามาทำผัดแตงใส่หมู ขั้นแรกนะคะ เราก็เตรียมเทน้ำมันเลยค่ะ ใส่พริกกระเทียมตำพอบุกนะคะนำลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ นำหมูชิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ชิ้นขนาดพอดีคำค่ะนำมาผัดนะคะ จนให้หมูมีความสุกเล็กน้อยค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ เราใส่แตงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ขนาดก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทำการผัดแตงจนกว่าแตงจะสุกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ผงชูรสค่ะ หรือผงนัวค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ทำการชิมรสชาติตามใจชอบค่ะ หน้าตาของผัดแตงใส่หมูก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกคนสามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆแถมวัตถุดิบน้อยค่ะ ที่สำคัญความอร่อยล้ำเลิศค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ